นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ คำว่าอุ้ยมัวแต่อายมัวแต่กลัว อดค่ะ อดที่จะบอก อดที่จะกล่าว อดที่จะพูด ไม่งั้น เฮาก็จะ ทุกข์ใจในการที่เฮาคิดและวางแผนไว้ว่าจะบอกเพิ่นดี จะบอกเพิ่นจั่งใดเพิ่นจะรับรู้ไหมเพิ่นจะเข้าใจเราไหม อันนี้ไม่ต้องกลัวค่ะแม่บ้านให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้าน in ยู เอ ส เอ ให้กำลังใจเพื่อนๆสู้ๆแล้วก็ให้กล้าพูดให้กล้าคิดให้กล้าเป็น ผู้นำ เป็นผู้นำ ก็ว่าได้นะคะแม่บ้านจะถือคำว่าเป็นผู้นำ ให้กล้าพูดให้กล้าเสนอความคิดของเฮาให้เพิ่นฟัง ฝรั่งค่ะฝรั่ง เขารับฟังอยู่แล้วค่ะ เขารับฟังจริงๆค่ะ จอบแน่เด้อ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง มากันครบยังเนาะถ้ามากันครบแล้วก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ วันนี้แม่บ้าน in ยู เอส เอ ก็จะมาเว้าเล่าสู่กันฟังเช่นเคยค่ะวันนี้จะแชร์ประสบการณ์เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเป็น อี พี ที่สองของปีสองพันสองร้อยยี่สิบสองพอดีเป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็จะมาเว้าเล่าสู่กันฟังเรื่องหยังล่ะ เรื่องอะไรดีล่ะเรื่องอะไรดีเนาะนี่เนาะอืม อยากฟังบ่ บ่อยากฟังก็ทนฟังให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่บ้านเองก็อยากเว้าอยากเว้าอยากแชร์ค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ดู อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ในประสบการณ์ชีวิตของ แม่บ้าน in ยู เอส เอ เลย มากับตัวเองเลยประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆจ๋า ไม่ได้ไปเอาของใครมาไม่ได้ไปก๊อปปี้ของใครมาเว้าเล่า ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะเพื่อนๆอ่ะเข้าเรื่องกันเลย ประสบการณ์ของแม่บ้าน in ยู เอส เอ นี่ก็มีอยู่หลาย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 พอสมควรค่ะเพราะว่าแม่บ้าน in ยู เอส เอ ก็ได้ ย้ายหอบกระเป๋าใบเดียวหิ้วตาม สามีฝรั่งเข้ามาอยู่ในอเมริกา เพราะฉะนั้นก็อยู่มาหลายๆปีจะเข้ายี่สิบเอ็ดปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้ายี่สิบปียี่สิบเอ็ดปีแล้วมันก็นานแล้วเนาะค่ะก็มีประสบการณ์หลายๆเรื่องหลายๆอย่างพอสมควรค่ะจะมาเว้าเล่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังแบบ จนเบื่อหน่ายเลยทีเดียวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ คิดไม่ผิดเลยที่ ได้ นำพาลูกสาว ติดของตัวเราเองมาอยู่ด้วยจนถึงปัจจุบันนี้ จนอนาคตของลูกสาว คนโต มองเห็นอนาคตของเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อืม เดี๋ยวก็จะเอาออกมาทยอยเว้าให้เพื่อนๆได้ฟังก็แล้วกันเนาะค่ะ ว่ามีประสบการณ์อะไรมากมาย ไม่ว่าจะ อืม ได้แฟนฝรั่งมาจากไส ได้มาแนวใด ไปหาเอามาจากไส คือได้แต่งงานกับสามีฝรั่ง ประมาณนี้ค่ะ แม่บ้านก็เคยได้ออกมานั่งเว้าเล่าให้เพื่อนๆฟังในปี สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังอยากรู้ก็ไป ค้นดูคลิปเก่าๆย้อนหลังได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากฟังอยากเริ่มฟังใหม่เลยของปี สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ก็นี่เลยค่ะ เป็น อี พี ที่สองแล้วค่ะ แม่บ้านก็จะได้เอามา แชร์อีกครั้งค่ะ เพื่อเพื่อนๆเพิ่นอยากฟัง ไม่อยากฟังก็ฟังหรอกค่ะ <laughs> บังคับ <laughs> บังคับ <laughs> บ่แม่นค่ะ เพราะว่าแม่บ้านเองก็อยากออกมาเว้า ออกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ชีวิต ของ มนุษย์เมีย หรือชีวิตเมียในต่างแดน ชีวิตเมียฝรั่งประมาณนี้เนาะค่ะ ยังว่าล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีวิตของเมียฝรั่งแต่ละคนก็ มันไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน แต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไป เหมือนแม่บ้านได้ พูดได้แชร์ วันนี้ก็จะมาเข้าเรื่องในเรื่องค่า สินสอดหรือค่าดองค่าน้ำนมประมาณนี้ค่ะ มันก็ มีคนเข้าใจและไม่เข้าใจนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ขึ้นหัวข้อว่า ฝรั่งทำไม ไม่รู้จักคำว่าค่าสินสอดค่าดองค่าแต่ง ประมาณนี้ค่ะ อยู่อเมริกาเนี่ยประเพณีของเขาก็แตกต่าง กันกับประเพณีทางไทยเนาะค่ะเนาะ ทางอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเป็นประเพณีที่ว่าถ้าจะแต่งงานหรือถ้าจะมีครอบครัวนี่เขาก็จะ จัด งานปาร์ตี้แจกการ์ดให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนรับรู้ จะไม่มีการโอ้โห ห่อขันหมาก ไปขอกองยาวไปขอเจ้าสาวประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ หรืออาจจะมีก็ไม่รู้แต่ว่าที่แม่บ้านได้รู้ก็ ในส่วนของแม่บ้านถึงจะได้ออกมา แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง ในจุดจุดนี้อ่ะเข้าเรื่องค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนกำลังคบหาดูใจกับ ฝรั่งชาวยุโรปหรืออเมริกันหรือประเทศอื่นๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในทางของแม่บ้านก็เป็นชาวอเมริกันเนาะค่ะเนาะก็จะไม่มีค่าดองนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคบอยู่ณเวลานี้นะ ถ้าอยากให้ฝรั่งหรือแฟนของเฮา รู้จักคำว่าค่าดอง ค่าสินสอด ค่าน้ำนมของอีแม่ ก็ให้บอกเพิ่นไปเลยค่ะว่า ประเพณีไทยกับประเพณีฝรั่งเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะมาน้อยใจทีหลังไม่ได้คบกันไปจนถึงมื้อจะแต่งงานแล้วอ้อวันนี้จะแต่งงานแล้วค่าสินสอดค่าดองค่าแดงเจ้าเตรียมไว้ยังอีแม่อีพ่อเอิ้นเท่านั้นเท่านี้ เดี๋ยวฝรั่งจะงงตาแตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าคำว่าสินสอดค่าดองค่าแต่งนี่ทางฝรั่งเขาบ่ค่อยมีกันค่ะบ่ค่อยมีมีแต่ทางไทยแล้วก็ทางอื่นๆประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วแม่บ้านก็บ่รู้ถ้าแม่บ้านเว้าผิดหรือแชร์ผิดก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆค่ะขอโทษค่ะ ในส่วนนี้เวลาเราคบกันนะคะเพื่อนๆให้บอกไปเลยค่ะ ให้บอกประเพณีทางไทยว่าต้องมีค่าดองค่าสินสอดไม่ต้องอายไม่ต้องอ้ำอึ้งไม่ต้องกังวลไม่ต้องลีลาไม่ต้องกลัวเสียหน้าให้บอกไปเนิ่นๆให้เข้าใจกันแต่เนิ่นๆทุกอย่างจะราบรื่น ประสบความสำเร็จในคู่นั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ นั่นแหละค่ะ อย่างตัวของแม่บ้านเองนี่แม่บ้านมีนะคะค่าดอง เพราะว่าแม่บ้านแต่งในไทยค่ะ แม่บ้านแต่งในไทยเพิ่นก็หอบเงินสินสอดไปแต่งอยู่ไทย การแต่งอยู่อเมริกาก็แค่สวมแหวนจดกระดาษว่าแต่งงานแค่นั้นค่ะ แม่บ้านจะไม่มีการแต่งที่อเมริกาแค่แค่ทำกระดาษแค่สวมแหวนอีกรอบแค่นั้นค่ะ แต่ลูกสาวคนโตนี่จะมาแต่งอยู่นี่แม่บ้านเลยไม่ได้ซีเรียสกับค่าดองตรงนี้เนาะค่ะที่แม่บ้านเคยได้พูดไปประมาณเนี้ยค่ะแม่บ้านเลยไม่ซีเรียสค่ะแม่บ้านน่ะเลตาตามประเพณีของเพิ่นแม่บ้านก็เลยภูมิใจและ happy ending ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเลยเข้าใจในจุดๆนี้ค่ะฝรั่งถ้าถ้าเพิ่นได้รู้ประเพณีของเราเพิ่นก็จะเข้าใจในประเพณีของเราถ้าเพิ่นฮักเราจริงเพิ่นก็จะยอมรับยอมรับในจุดจุดนั้นค่ะบ่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆจ๋าบ่ต้องกลัวค่ะ บอกไปเลยเดี๋ยวเพิ่นก็เข้าใจเอง ในความมุมในความคิดในมุมมองของแม่บ้าน in ยู เอส เอ นี่ไม่ว่าจะมีค่าดองค่าสินสอดค่าน้ำนมแม่บ้านไม่ซีเรียสค่ะ ตรงนี้แม่บ้านไม่ซีเรียสจริงๆค่ะ ไม่ซีเรียสเพราะว่า จะแต่งหรือไม่แต่งจะมีค่าสินสอดหรือไม่มีค่าสินสอด ถ้าฮักหรือรักกันจริง คู่ครองอยู่กันได้ยืดยาวจนถือกระบองไม้เท้ายอดทองอิหยังก็ว่ากันไปโอ๊ยเว้าบ่ถูกค่ะขอโทษแม่บ้านบ่เข้าใจในคำพังเพยในคำโบราณนี่เนาะมันก็อยู่กันได้ดีเองค่ะส่วนส่วนดีของฝรั่งเนาะค่ะเนาะคำว่าไม่มีสินสอดไม่มีค่าดอง ถ้าได้บุคคลคนที่เอางานเอาการรู้จักคิดรู้จักสร้างรับรองว่าได้มากกว่าค่าสินสอด ค่าดอง ค่าน้ำนมแน่นอนค่ะ เพราะว่า เขารู้จักทำมาหากิน ถ้าเขาทำมาหากินอืม เก็บเล็กเก็บน้อยนี่ไม่ต้องกลัวค่ะ ได้เยอะก็มาก ได้เยอะได้น้อยก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ได้มากกว่าค่าดองแน่นอนค่ะ ถ้าเขาอยู่กันยืดยาว เฮ้ย แม่บ้านเว้าผิดหรือเว้าถูกนี่ แม่บ้านเว้ากลับไปหรือกลับมา ขอโทษนะคะ นี่เป็นคลิปที่สองยังปะติดปะต่อกัน บ่ทันได้ดีเท่าไรค่ะ คลิป อี พี ที่สามอาจจะได้ดีกว่านี้ค่ะ อาจจะพูดได้ต่อเนื่องกว่านี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเป็น ความคิดของแม่บ้านเองนะคะคำว่าค่าสินสอดหรือว่าค่าดองเนี่ย มันต้องบอกเขาแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ บอกเขาเลยค่ะหนึ่ง ทางไทยเขามีค่าดองค่าสินสอดค่าจัดงานจัดเงินเนี่ย ใครจะเป็นคนจ่าย ก็ว่าบอกเพิ่นไปหรือจะออกกันคนละครึ่งก็บอกเพิ่นไปเนาะค่ะบ่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆค่ะฝรั่งเขาเข้าใจทุกความคิดเห็น ทุกคำพูดที่เขาพูดออกมาจากใจค่ะ
เพื่อนเขา
วันนี้แม่บ้าน in ยู เอส เอ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมานั่งเว้าเล่าสู่กันฟัง อี พี ที่สามต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เอาแค่แปดนาทีสิบนาทีก็พอนะคะ แต่ละคลิปจะเอาเป็นสามสิบสี่สิบนาทีมันก็ ยาวจะมีเพื่อนคนไหนมานั่งอดฟังกับ เราบ้างเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยไปละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู เอ ด้วยค่ะ ไว้เดี๋ยวก่อนค่ะ ขาดไม่ได้เลยเนาะค่ะเนาะก็คือ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่อ่า รักและฮักน้องณลินให้ความอบอุ่นกับน้องณลินตลอดมาและครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอ มื้อนี้ก็แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย อี พี ที่สาม อี พี ที่สาม จะมาในเรื่องไหน จะมาในเรื่องไหน เรื่องอะไร รอติดตามนะคะ เว้าเล่าสู่กันฟังอาทิตย์ละครั้งค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ไปแล้ว